ใช่ครับ
อืมในเรื่องมันแค่ไหนในเรื่องมันแค่ไหนหรือว่านอกจอมันแค่ไหน
ค่อนข้างนัวครับในเรื่อง
อ่า
เป็นรถนัวเหรอ
ไม่
เพิ่มความ
ทีม art เครียดเลยเพราะว่ามันมีซีนนัวแล้วผมลบรอยสักอยู่ถูไปถูมาแล้วก็ลายผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
อ่า
ทีม art เครียดอยู่เหมือนกันฮะ
อ่า
เรื่องนี้
แสดงว่าในเรื่องคือสาววายจิ้นได้เลย
เป็นสาววายแบบ action ดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแล้วเธอคิดแล้วไง
แล้ว
เออ
มันซีน action ด้วย
อ๋อ
เป็นแบบว่าตบจูบ
อ่า
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนังครับ
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ใช่ ไอ้นะฮะ
เธออยู่ข้างล่าง
มันพลิกได้ครับ
เฮ้ย
แค่2 วิ
ใช่บางทีต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ถามจริงๆเขินไหม
ไอ้นะฮะ
เขินมาเล่นด้วยกัน
เหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินแล้วมันทำ หมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับใช่
คุณปกติก็เล่นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไอ้นะฮะ
ปกติก็เล่นอย่างนี้กันเหรอ
จริงๆผมเล่นกับหลายคนเลยครับเพราะว่าเด็กชาย้ล้วนอยู่แล้วครับ
โอ
อ๋อ
มันเลยแบบว่าจับกันเรื่องปกติ
ชวนพี่ไม่เล่นบ้าง
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกัน เออกับพี่จี
ยังไงยังไงมันต้องทำยังไง
ไอ้ครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหมฮะ
อ่า
จับมือ
เออ ทำงี้เหรอ
จริงเหรอนี่คือการละลาย
ไม่ล้มล้มล้ม จับเอว
เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
โอ้เป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมนี่ทำเป็นประจำครับ
เพราะใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือมันต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ <laughs> หน่วยเองครับ
เอา ตั้งใจหมดเอง
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติของผมใช่ครับ
อืมไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่มีคิดจริงไหม
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
โอ้
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมี อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่ช่วย
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราแบบไปทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้วมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเยอะ
เออ ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำอีกด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นดินไม่ได้แล้วนะฮะ
โอ้โห
มันจะลอยขึ้นไปแล้ว
อืม
อ่ะกับล่าสุดร่วมงานกับคุณแบมแบ
อ่ะ โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบ
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็
โอ้ยแป๊บเดียว30 ล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มาจากเขาเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเองหน่อยเห
ผมได้ 200,000
ไม่ใช่
รอ
ผมได้ 200,000
เออ
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
ค่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอกันที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปผลิตที่นู่นเลย
ไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย MV
แล้วก็ไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะผมตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ไปอาณาจักรเข้ามาครับ
พอครั้งแรกที่แบบไปถึงเห็นแบบโอ้โหความไอ้นี่ของเขารู้สึกไง
เออ
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก
เก่งไหมคะ
งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะเจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นครับ
เออ
อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงานกับเรา
ธามไท
เขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นธามไทเลย
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะเพราะความสามารถนะครับใช่
อันนี้ก็ไม่ มันก็เรื่องจริง
อ่าแล้วเอออันนี้ก็
<laughs> ไม่ ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับอืม
ที่จริงมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
แบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรกของเรา
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นยังไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบจีบป่ะ
สนิทกันเพราะว่าดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกผมมึงเลย
<laughs> หรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์ คนที่สอง
แต่
เออ
ทำไมถึง
ทำไมปกติเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วบางทีก็คุยมันก็เร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันห่างเหินแล้วอยู่ดีๆมา
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
แล้วก็เลยให้น้องแบม มันก็ไม่ได้ เออมันดูห่างเหินไปหน่อยอะ
เอาพอเรียกมึงแล้วสีหน้า react กลับมา
ตกใจว่าอุ๊ย
แล้วก็ปกติแล้วก็โอชิน
เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถามครับ
เราดูแย่เลยเนาะ
เราไม่รู้สึกหรอมันดูแตกต่างกันมั้ยมันดูรู้สึกมั้ย
ไม่ มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วครับนี่เป็นบทมันเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไป ไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่
ภูมิใจครับถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
มันต้องมีที่มา
เออแล้วแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง
อ้าวแล้วตกใจไหมอะ
<laughs> คือผมอะไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออเออเออ อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบม
แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ ไม่ค่อยเห็น
เขา
ไม่เคยเห็นเลย
อิจฉากันละสิ อิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโปให้เขาบ่อยๆ
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย
น่าโดนกวนยังไงคะน่าโดนแกล้งยังไง
แซวอะไรเขาชอบเขินเขินมันก็โดนเลยอย่างงี้
เราก็เลยชอบเลยแกล้งเลย
ใช่ <laughs> แกล้งเลยใช่
ถามว่าภาพก่อนที่จะได้เจอเขาแบมแบมก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก ในความคิดของธามไทแบมแบมเป็นยังไง
เฮ้ยแต่ผมไปเสพผลงานเขามาแล้วครับไปดูสัมภาษณ์อะไรเขามาแล้วก็ดูเป็นคน ก็น่ารักดีครับดูเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยกับผมอะเพราะว่าผมรู้จักพี่เขา เขาเรียบร้อยทั้งบ้านส่วนใหญ่ใช่
มาเจอตัวจริงก็เรียบร้อย
ไอ้นะ
มาเจอตัวจริงก็เหมือน
เจอตัวจริงเรียบร้อย
กัน
น่าจะตึงสุดในบ้านนะผมว่าตัวเนี้ย <laughs> ใช่ถ้านับจากพี่เขาแล้วอะ อืม
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ ใช่
อืม จะพาแบบให้เขามาแจมกับเพลงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
เออเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่จีน
เอ้า ก็ถามอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเองก่อนครับ
อ่า
ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะกับการดิวค่าตัว
ไอ้นะฮะ
ชวนมาครั้งนี้
ชวนมาทำ
ส่วนใหญ่แบมเขาชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูได้เขาจะให้ฟรี
เออ
เฮ้ย
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่แทบจะซื้อโต๊ะไว้ที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขาเนี่ยเอาของฟรี
ก็คือถ้าชนะก็คือเอาแบมมาร่วมงาน
มาร่วมงานฟรี
ใช่
โอเลิศ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีนะ
เฮ้ย
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
เออ
ทำไมมันดูง่ายขนาด
และนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผม
อ่ะใช่
ใช่ใช่
ไปอีก
ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก แม่
แปลว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขา
แสดงว่าดู
โอ้โห
เลยนะ
เราแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
แล้วผมดวงไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
แต่คนชมว่าแบบเคมีเข้ากันเรารู้สึกไงบ้างคะ
อ้าว
ผมรู้สึกก็ดีครับจะเป็นไอดอลแล้วครับก็เป็นเท่ากับคุยกับไอดอลได้กันโอเคครับ
เรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
แปลกมาก ยังเรียนยังไม่ครบครับเพราะดูจาก MV แล้วเขาดูมีถ้าดู MV จริงๆเนี่ยเขาจะมีการจิกตา
อ่าใช่
อ่าอ่าอ่า
MV ของผมนี่จะ
ซึ่งวันนี้เราทำให้ดู
ของผมจะเต้นไอ้ที่ใดอย่างเดียว
เต้น
เราลองเรา
ใหญ่เลย
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
ลองเราลอง
เออ
ไม่เขาเต้นแบบ
เราลองเราลองวิถีไอดอล
ตาให้หน่อย
เออ
อ่ะ
เออ
แล้วแต่ผมมาอย่างนี้ จะเต้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เออ
ต้องไปฝึกใช่ไหมเราต้องไปฝึก
ใช่ครับคนละแนวคนละแนวฮะแนวเขาทางเขา
อ่า อ่ะก็ลอง
มาถามเรื่องหนึ่งเรื่องโฟที่เราไปเมนเขาแล้วเขาช็อตกลับ
ครับ จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะ <laughs>
หรอ
อ๋ออันนั้นเบา
พี่เชื่อ
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกนะครับนี่
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
คือชอบ
<laughs> วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันกับตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็เหมือนเดิม
เอ็นดูอ่ะ เออไม่มีอะไรเปลี่ยน
<laughs> ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
ชอบโดนด่า
เออพอเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้
เฮ้ย
ก็โตอยู่นะก็
อ่
เออ
หมายถึงว่าแบบการทำงานอาชีพการทำงานโตอยู่
า
เออ
เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่บอกอายุเยอะแค่บอกเขาโตกว่าเฉยครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่า10 ปีแล้ว ใช่ครับ
อย่าไปท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราก็โดนแบบเนี้ย
เดี๋ยวกูโดนอีก
แล้วถ้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่ดูครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
ว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
ว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้ว
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ใช่เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
คือวิธีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
ชอบให้เขาด่า
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อาจจะประกัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
แต่นั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไง
เออ
เขาด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
อ๋อ
อ๋อ
หมั่นเติมบ่อยๆ
โอ้ ไว้ว่างๆค่อยเติม
แสดงว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
<laughs> ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดเลยแปลกๆนะโฟนอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงจะปล่อยเมื่อไหร่นะเพลงเธอจะปล่อยเมื่อไหร่นะ
เอ๊ะเปิดเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อย7 ตุลาคมนี้ครับนี่ไม่นานแล้วครับเพลงปล่อยนะครับเพลงใหม่ปล่อยแล้วครับ
เอาไปยังไงไปยังไง
spoil หน่อย spoil หน่อย
อ่ะเพลงเป็นยังไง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 
มองล่างอีกไหมมองล่างอีกไหม
อยากจะบอกว่า แอคจัดเลยครับเพลง
โอ้
ยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
โอ้ร้องแบบนี้มันโชว์เสียงร้องแบบ
แล้วเต้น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 ยังมีอยู่
ใช่ ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
แอบ
คือขายล่อขายล่อ
ขายหรอ
ขายล่อ
มีถอด
คนฟังนี่แอคเลยนะ
ไหมมีถอดไหม
มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อ่า
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอก2 คนเลยครับ
โอ้
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ MV หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อ๋อ
ยากนะ
พูดได้เหรอฮะ
ลองพูดมา
ลองพูดดู
เอาไหมเหมาะกับ การทำงานครับ
แต่เราเลือกสองคนนะ
ใช่ โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแล้วแต่เขาให้ได้แค่2 คน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเรา ยินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีแต่เราให้ตัวเองก่อนตอนนี้
แต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีแล้ว
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูลึกลักมาก
ล็อกแรกมาก
ฮะลอกแรกอะไรพี่ ผม ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงมาโยงมา
มาให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่า
โอ้ มันจะหลายคนเลยพี่ <laughs> ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลย ไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอฟังนะคะ
นี่ได้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้เลย
นี่ไงฟังได้ที่ไหนนะเพลงเธออะ
โอเค ขอบคุณครับครับ ฟังได้ที่ YouTube ครับ YouTube ผมครับ
สายตาอ่ะ
เอ้ย YouTube ผมล้านซับแล้ว
เฮ้ย
กว่าจะ
เลิศ